สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับวันนี้พาน้องๆมาเที่ยวสะพานพระราชวังจันทร์นะฮะ
มาเดินเล่น
มาเดินเล่นตากอากาศเด็กๆก็ happy นะฮะนี่
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นก่อน ก็มากินข้าวไปด้วยเดินเล่นไปด้วยนะคะตรงแถวนี้ก็มีของกินของผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ วันนี้ร่มรื่นดีนะฮะจริงๆนะถ้าหากว่าแดดหน่อยนะด้านด้านในนะคือมีร่มแต่วันนี้ข้างนอกก็มีร่มก็เดี๋ยวรอตรงนี้แหละตื่นเต้นใหญ่เลย
ที่นี่เขาก็มีเลนทำเลนจักรยาน
นะฮะมีเลนให้ด้วย
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย จะอิ
อามอ่ะอ่ะ ผ่านเนาะ
มิเกลไหนนกมิเกล
รู้ไหม
นกอยู่ไหน นกอยู่นู่น ปรบมือปรบมือ เกลไป
เรื่องนี้ไปเต้นกัน
วันนี้มารังวัดค่ะทำการนะคะ ช่างรังวัดมารังวัดปักหลักหมุดหมดแล้วค่ะ
ชี้เหมือนย่าเลย
<laughs> ปักหลักหมุดทุกแปลงแล้วค่ะ เอาโซนนี้ก่อนนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนเก้าเมตร โซนนี้ยาวไป ไป
อืม
จะได้เจ็ดหลังแรกค่ะ เจ็ดหลังแรก แปลงละห้าสิบเจ็ดตารางวาค่ะ สามห้องนอนก็ได้ สองห้องนอนก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าต่างจอง สองล้านต้นๆค่ะ แปลงแรกจองแล้วค่ะ
โอ
ตร้งตรงรถจอดอะค่ะ พรุ่งนี้จะขับรถมาจากจังหวัดน่านค่ะ
ครับ
<laughs> ขอจองแล้วค่ะ <laughs> แบบพรุ่งนี้จะมาทำสัญญาอยู่จังหวัดน่าน
แปลงแรกเลยใช่ไหมยานก
แปลงแรกที่รถจอดอะค่ะ
อืม
เข้ามาตรงนู้นนู่นนู่นนู่นช่างส่องกล้องอยู่นู่นลูก
ในช่างในช่าง
ช่างอยู่นู่น <laughs> ช่างอยู่นู่นค่ะ ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน แม่เมย์อยู่ไหนอะแม่เมย์อะ เรียกแม่เมย์ใช่ไหมแม่เมย์ เดี๋ยวจะถมเนี่ยเขาเขาเข้าใจผิด เขาเลยไถนามาเราจะให้เขาทำแค่นี้แล้วก็ตรงคันนี้ อาทิตย์หน้าเราจะยื่นขออนุญาตถมดินไง แค่คันเนี้ยไปเนี่ยเราจะถมหมดเลย
อ๋อ
ไอ้ตรงให้ทำเฉพาะทำนาเฉพาะข้างนี้ แล้วเขาลืมเนี่ยเขาทำมันหมด <laughs> เราบอกเขาว่าทำทำมาซีกเดียว
กว้างเลยทีนี้
อีกซีกนึงให้ทำนาเขาเข้าใจว่าซีกนู้น เอาของใครเข้ามาอุ้มอย่างเงี้ย
ของเขาของหนูอุ้มไม่ไหวแล้ว
เอออยากได้อีกไงอยากได้อีกไง
เนี่ยวันนี้เรามางานอะไรนะ เรามาอะไร
มาถวายศาลากับย่านกค่ะ
อ๋อ
ศาลาเนี่ย ที่ย่านกต่อเติมมาใหม่วันนี้นะคะ
อ๋อ
ก็มาถวายแล้วย่านกก็มีอาหารมาเลี้ยงอ่าอาหารถวายพระถวายเพลพระแล้วก็มาเลี้ยงคนงานแล้วก็เพื่อนๆร่วมงานด้วยค่ะ
ใครน่ะ สบายท้องลูก
แก้ว
จะขอ พระรัตนตรัยขอ ข้าพเจ้าในนาม ทุติยัมปิมะยัมปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสามิ สิกขาปะทังสัมโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิ ปัจจเวคเนกา ตเสสโตสัมพุติปัญจปัญญาสัญญาตยาตกานันจะตังอโหอนวัฏฐานิตังปาปาปัญจ
สะปะริวาราประเคนสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
ด้วยความ ถือ
ค่ะ โมทนาบุญด้วยนะคะ สถานที่ตรงนี้วันนั้นที่เรามายังโล่งๆ เป็นขี้โคลนเป็นปูนเศษปูนอะไรดินแตกเต็มเลยนะคะ ค่ะ พี่น้องบ้านสวนอุดมสุขของเราก็มา ช่วยกันสร้างสี่วันนะคะน้องเหน่งสี่วันแล้วก็เทพื้นเทปูนทั้งหมดเลยแล้วก็ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ ระบบระบายน้ำวางท่อนะคะ เราก็มาช่วยกันสี่วันก็คือไม่ได้เรี่ยรายไม่ได้บอกบุญที่อื่นเลยนะคะ เราก็ทำกันเองก็หมดไปแสนกว่าบาทนะคะ ก็ พอทำเสร็จก็ได้ใช้ประโยชน์กันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เขารู้ว่าเรามาทำบุญถวายภัตตาหารเพลแล้วก็ถวายจิตอาสาก็มาเต็มมาช่วยกัน เก็บกวาด แล้วก็เคลียร์พื้นที่ขยะในวันนี้ด้วยนะคะ ก็บอก เอฟ ซี อยู่เสมอ
ครับ
นะคะ ไม่ว่า เอฟ ซี น้องเมย์น้องเหน่ง เอฟ ซี ย่านกว่า ทุกบาททุกสตังค์ที่เอามาทำบุญเนี่ย ก็ด้วย เอฟ ซี ก็มาช่วยดูคลิปช่องเราต่างๆ รายได้หลักพันเราก็เอามาทำบุญทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี ของย่านก น้องเมย์น้องเหน่งก็ได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้โดยทั่วถึงกันนะคะ สาธุ
อ๋อ
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง เอฟ ซี ของย่านกของน้องเมย์น้องเหน่งทุกท่านให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงมีอายุวัณโณสุขังพลังทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ
สาธุครับ
นี่เอารถเอาแมคโครมาช่วยขน เก็บไปหลายคันรถเลยค่ะ เนี่ย ยังได้ออกมาสวยงามอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เราจะไปช่วยกันติดป้ายยาวๆ นั่นก็คือป้ายขยะรีไซเคิลส่วนป้ายเล็กๆนะคะด้านหลังเนี่ยที่เขียนว่าขยะเปียก ขยะเปียกจะอยู่ป้ายเล็กนะคะ ส่วนห้ามทิ้งขยะติดที่ตามต้นไม้ต้นโพอะไรอะค่ะ ช่วยกันติดเลยนะคะ
ชอบ
ข้าวเหนียว เห็นปู่กินข้าวเหนียวน้ำลายไหล
<laughs> เห็นปู่กินก็กินด้วย เอ้ย ยกมือบ๊ายบาย
และอันนี้อันนึง มาทิ้งขยะตรงนี้นะ
บ๊ายบาย <laughs>